เรื่องปัญหาไทยกัมพูชานะ มันอะไรกันนักหนากับไอ้เรื่องเปิดเสียงผีเนี่ย คนก็ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นแท็กติกนะแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คนกัมพูชาที่มาลุกล้ำพื้นที่เราอยู่ที่บ้านหนองจานอะไรนั่นนะที่สระแก้วเนี่ย นะต้องบาดเจ็บล้มตายอย่างทุกข์ทรมาน น่าสังเวชไม่ใช่ แต่มันเป็นเรื่องของการที่ ทำอย่างไรจะให้คนเหล่านี้ยอมออกจากพื้นแผ่นดินไทยของเรา ที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามแบบนุ่มนวลกันหลายวิธีแล้วนะครับ ก็ยังไม่สำลิดผล ก็มีภาคประชาชนคุณกันจอมพลังและหลายๆคณะเขาก็ไปช่วยกันทำจนสุดท้ายเนี่ยเอาเอาเปิดฉายหนังผีบ้างอะไรบ้างอ่าพออีกวันหนึ่งฉายสารคดีเพื่อให้คนเขมรเนี่ยได้เห็นว่าที่ผ่านมานะพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครอะไรยังไงบ้างนะครับตอนคุณลำบากมาเนี่ยพ่อคุณปู่คุณย่าคุณลำบากมาเนี่ยเราเนี่ยช่วยกันยังไงคนไทยช่วยกันยังไงบ้างวันนี้คุณจะมายึดที่ของเราในรุ่นลูกรุ่นหลานมันถูกที่ไหนก็ทำกันแบบนี้นะก็มีนักสิทธิมนุษยชนนะครับก็ออกมาบอกเอ้ยไปใช้ แบบนี้เนี่ยนะวิธีแบบนี้มันทำให้เห็นว่าเรานี่ป่าเถื่อนเนี่ยเราจะเป็นรองเขานะในเวทีโลกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผิดกฎหมายระหว่างประเทศบ้างอะไรบ้าง มาฟังความเห็นนักกฎหมายครับอดีตผู้พิพากษา นายวัฒน์ ติงสมิตรนักวิชาการอิสระอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาและอดีตประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ อาจารย์วัดเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อเสียงแห่หลอนชายแดนเข้าข่ายทรมานทางจิตใจหรือไม่ นะ ท่านก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ย ถูกตั้งคำถามทางกฎหมายว่าเข้าข่ายการทรมานทางจิตใจ ตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานการกระทำให้บุคคลสูญหายปีหกห้าซึ่งสอดคล้องกับอนุสัญญาต่อต้านการทรมาน ที่ประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิกหรือไม่ ท่านก็บอกว่ามีความเห็นดังนี้หนึ่ง ตามกฎหมายไทยเนี่ยการทำทรมานจะมีความผิดอาญาหากกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นเกิดความเจ็บปวดหรือมีความทุกข์อย่างร้ายแรงแก่ร่างกายหรือจิตใจ วัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง นะ เช่นให้ได้มาซึ่งข้อมูลหรือคำรับสารภาพจากผู้ถูกกระทำคือซ้อมอ่ะนะอ้าวไปซ้อมไปรีดเขาอะไรเงี้ยนะ สองลงโทษผู้ถูกกระทำเพราะเหตุอันเกิดจากการกระทำหรือสงสัยว่าการกระทำของผู้นั้นหรือบุคคลที่สาม สามข่มขู่หรือขู่เข็น ผู้ถูกกระทำหรือบุคคลที่สามหรือเลือกปฏิบัติไม่ว่ารูปแบบใด นะ ส่วนตามกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยท่านก็อธิบายว่าการทรมานหมายถึงการกระทำใดๆโดยเจตนา ที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานอย่างสาหัสไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปรับข้อเท็จจริงแล้วนะครับอาจารย์วัดติงสมิตรบอกว่า กรณีนี้แม้จะมีการกระทำโดยเจตนาเพื่อทำให้ผู้อื่นตกใจหรือหวาดกลัวแต่ผู้กระทำไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผลที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความตกใจชั่วคราว ยังไม่ถึงขั้นทุกข์ทรมานทางจิตใจอย่างร้ายแรง ทั้งไม่มีการกระทำใดๆโดยมีวัตถุประสงค์ตาม วงเล็บหนึ่งถึงสี่นะ รวมถึงของกฎหมายระหว่างประเทศที่ไทยเป็นภาคีสมาชิกคือสรุปว่า มันยังไม่ครบองค์ประกอบการกระทำที่เป็นการทรมานทั้งตามกฎหมายไทยและกฎหมายระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิก นะครับเพราะเนี่ยการที่คนสัญชาติไทยนำข้อความอันเป็นเท็จของทางกัมพูชา ที่กล่าวหาว่าหน่วยทหารแห่งราชอาณาจักรไทยได้กระจายเสียงดังกล่าวมาเผยแพร่ต่อและอยากฟังว่ารัฐบาลไทยจะชี้แจง เรื่องนี้อย่างไรในเวทีระดับโลกนั้น มีเหตุอันควรสงสัยหรือไม่ว่าตัวเป็นไทยแต่ใจเป็นเขมร